ทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่จักรวาลมอบให้เรา ไม่ว่าคุณจะผ่านวันที่เหนื่อยแค่ไหนมาเมื่อวาน วันนี้คือโอกาสใหม่ที่คุณสามารถตั้งคลื่นพลังใหม่ได้เสมอ เพราะพลังงานที่คุณส่งออกไปตอนเช้า จะกลายเป็นแรงสั่นสะเทือน ที่ขยายออกไปทั้งวัน และจักรวาลจะสะท้อนมันกลับมาอย่างแม่นยำ คำถามคือ คุณตั้งจังหวะพลังชีวิตของคุณไว้แบบไหนตอนเริ่มวัน คุณอาจเคยตื่นขึ้นมาพร้อมความรีบเร่งความเครียดความกลัว ซึ่งนั่นเท่ากับคุณกำลังส่งพลังปั่นป่วนออกไปตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดี และจักรวาลก็จะส่งสิ่งที่สอดคล้องกับความปั่นป่วนกลับมา แต่นี่คือความลับเล็กๆที่ทรงพลัง คุณสามารถตั้งค่าความถี่ชีวิตใหม่ได้ แค่เพียงใช้ไม่กี่นาทีในตอนเช้าเพื่อส่งพลังที่ถูกต้อง พลังที่จะเปลี่ยนเส้นทางทั้งวันของคุณ และเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณได้ เพราะคลื่นแรกที่คุณปล่อยในตอนเช้า จะนำพาคลื่นถัดไป เหมือนลูกโซ่ที่ขยายออกโดยที่คุณไม่รู้ตัว ดังนั้น ถ้าคุณอยากให้วันนี้ทั้งวันราบรื่นมั่งคั่งมีความสุข คุณต้องเริ่มจากข้างในไม่ใช่การควบคุมสิ่งนอกตัว พลังงานภายในคุณคือกุญแจ และทุกเช้าคือจุดเริ่มต้นใหม่ที่สำคัญที่สุด นี่คือสิ่งที่คุณควรทำทุกเช้า เพื่อให้จักรวาลตอบรับอย่างเต็มพลัง ข้อ 1 ตั้งเจตจำนงอย่างเงียบลึก อย่าเพิ่งหยิบมือถืออย่าเพิ่งลุกทันทีที่ตื่น ให้คุณนอนนิ่งๆแล้วพาตัวเองกลับมาหายใจอย่างรู้ตัว จากนั้นให้ถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันอยากให้พลังงานของฉันเป็นแบบไหน แล้วให้คำตอบสั้นๆที่เปี่ยมพลังเช่น สงบมั่นใจมั่งคั่ง จงตั้งเจตนานี้ด้วยความรู้สึกศรัทธาไม่ใช่แค่พูดเฉยๆ พลังของคำตั้งใจ คือคลื่นที่จักรวาลอ่านออกชัด คุณไม่จำเป็นต้องพูดให้ดังแค่รู้สึกให้ลึก เพราะความรู้สึกคือตัวแปรสำคัญที่จักรวาลใช้ตอบสนอง เจตจำนงคือเส้นทางที่คุณบอกจักรวาลว่า ฉันจะไปทางนี้นะ และจากนั้น พลังงานก็จะเริ่มจัดเส้นทางให้คุณในทันที ข้อ 2 เชื่อมกับพลังแห่งการขอบคุณ ก่อนลุกจากเตียงให้คุณหลับตาเบาๆแล้วนึกถึง 3 สิ่งที่คุณขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจอวัยวะที่ยังทำงานได้หรือคนที่คุณรัก การขอบคุณไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือการเปิดคลื่นแห่งความอุดมสมบูรณ์ จักรวาลไม่ตอบสนองต่อการบ่น แต่มันตอบสนองต่อใจที่รู้คุณค่า ใจที่พร้อมรับสิ่งดีมากขึ้น พลังแห่งการขอบคุณจะรีเซ็ตพลังงานคุณทันที แม้เมื่อวานจะย่ำแย่แค่ไหนเช้านี้คุณสามารถเปลี่ยนใหม่ได้ จิตที่ขอบคุณคือจิตที่สั่นสะเทือนในคลื่นสูง ซึ่งดึงดูดความโชคดี อย่ารีบร้อนออกไปข้างนอกโดยยังไม่ตั้งคลื่นนี้ เพราะเพียง1 นาทีแห่งการขอบคุณ สามารถเปลี่ยนทั้งวันได้เลย ข้อ 3 สร้างภาพพลังที่คุณอยากเป็น หลังจากขอบคุณให้คุณหลับตาอีกครั้งแล้วนึกภาพตัวเองในวันที่ดีที่สุด เห็นตัวคุณที่มั่นใจมีพลังมีความสุขเห็นคุณกำลังใช้ชีวิตที่คุณต้องการ ไม่ต้องใช้เวลานานแค่รู้สึกให้เหมือนมันเกิดขึ้นจริงตอนนี้ นี่คือการสร้างคลื่นแห่งความจริงล่วงหน้าให้จักรวาลได้ยิน เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อเวลา แต่มันตอบสนองต่อความรู้สึกปัจจุบัน ถ้าคุณรู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็จะเริ่มเกิดขึ้นจริง นี่คือการปรับจิตให้อยู่ในคลื่นของเป้าหมายไม่ใช่คลื่นของการรอ การนึกภาพไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันคือการส่งคำสั่งลึกจากจิตใต้สำนึก ยิ่งคุณรู้สึกว่าฉันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วมากเท่าไหร่ ความจริงภายนอกก็จะเร่งปรับเข้าหาความจริงภายในมากขึ้นเท่านั้น ข้อ 4 ส่งคำยืนยันทรงพลัง affirmation ต่อจากภาพในใจให้คุณพูดคำยืนยันกับตัวเองเช่น วันนี้จักรวาลสนับสนุนฉัน ฉันคู่ควรกับสิ่งดีงาม ทุกอย่างกำลังมาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ เลือกเพียง1-3 ประโยคที่สะท้อนสิ่งที่คุณต้องการ และพูดซ้ำด้วยความรู้สึกมั่นใจ อย่าพูดแบบท่องจำแต่ให้รู้สึกเหมือนมัน จริงอยู่แล้ว เพราะความรู้สึกคือเครื่องส่งพลังงานที่แรงที่สุด Affirmation ไม่ได้เปลี่ยนโลกทันทีแต่มันเปลี่ยนสนามพลังในตัวคุณ และเมื่อพลังคุณเปลี่ยน โลกก็จะสะท้อนสิ่งใหม่ให้คุณ จงพูดกับตัวเองเหมือนคุณเป็นคนที่มีพลังไม่ใช่คนที่รอความเมตตา ทุกคำที่คุณพูดคือรหัสพลังที่ส่งขึ้นไปในสนามจักรวาล และถ้าคุณส่งมันทุกเช้า มันจะกลายเป็นแรงผลักชีวิตที่ลึกซึ้ง ข้อ 5 จงนิ่งและปล่อย หลังจากตั้งเจตจำนงขอบคุณนึกภาพและยืนยัน ขั้นตอนสุดท้ายคือการปล่อย ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเร่งไม่ต้องสงสัยว่าจะเกิดจริงไหม การต้านพลังงานการปิดคลื่นรับ แต่ความนิ่งสงบคือการวางใจให้จักรวาลทำงานแทนคุณ การปล่อยไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการบอกว่าฉันเชื่อแล้ว คุณไม่ต้องวิ่งตามสิ่งที่คุณได้ตั้งไว้ แค่เดินในพลังนั้นไปเรื่อยๆ เพราะคลื่นพลังที่คุณตั้งไว้ตอนเช้า จะทำหน้าที่แทนคุณทั้งวัน และจะส่งสัญญาณไปยังผู้คนโอกาส และเส้นทางใหม่ที่ตรงจังหวะ ปล่อยแล้วดูว่าชีวิตคุณจะเริ่มมีความบังเอิญที่แม่นยำเกิดขึ้นแค่ไหน ทุกเช้าคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้สร้างอนาคตขึ้นใหม่ อย่าให้มันหลุดไปกับความเร่งรีบ จนลืมตั้งจิตให้ตรงพลังที่คุณต้องการ แค่ไม่กี่นาที แต่พลังที่คุณตั้งไว้จะทำงานทั้งวัน และจะส่งผลต่อความสัมพันธ์เงินโอกาส และสุขภาพของคุณ อย่าปล่อยให้เช้าเป็นแค่การตื่น ให้มันเป็นการเปิดคลื่นใหม่ จักรวาลฟังคุณ ตั้งแต่คุณยังไม่พูด มันฟังจากพลังงานที่คุณส่ง โดยไม่ต้องเอ่ยแม้แต่คำเดียว ดังนั้นอย่าตั้งเจตนาแบบกลัวอย่าขอบางสิ่งในขณะที่ใจยังรู้สึกขาด เพราะพลังแห่งการได้รับ เกิดจากใจที่เชื่อว่าฉันมีอยู่แล้ว เช้านี้คือการเริ่มต้นแบบนั้น เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้และทำทุกวัน อย่ารอให้โลกนิ่งก่อนคุณจะนิ่งแต่จงนิ่งก่อน แล้วโลกจะนิ่งตาม อย่ารอให้ทุกอย่างดีแล้วค่อยขอบคุณแต่จงขอบคุณก่อน แล้วสิ่งดีจะทยอยเข้ามา อย่ารอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก่อนจึงจะศรัทธา เพราะการศรัทธานั่นแหละ คือการเปิดประตูสู่ปาฏิหาริย์ เริ่มทำสิ่งนี้ทุกเช้าแล้วคุณจะเห็นว่า จักรวาลเริ่มตอบคุณแบบไม่คลาดเคลื่อนเลย